Welcome to AwakenCircle Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ AwakenCircle อีกครั้ง และวันนี้เราจะเดินทางกลับไปในเวลา เพื่อพบกับบุคคลลึกลับ และกลุ่มคนพิเศษที่เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์แรกของสิ่งที่เราเรียกว่า New Age ในปัจจุบัน คุณเคยสงสัยไหมคะว่า ความคิดที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นเองในยุคนี้ จริงๆ แล้วมีรากฐานมาจากไหน ใครคือผู้ที่หว่านเมล็ดพันธุ์แรกของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่ภายหลังจะกลายเป็นกระแสใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงโลก วันนี้เราจะไปพบกับตัวละครสำคัญที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อ แต่พวกเขากลับเป็นสถาปนิกแห่งความคิดที่เราคุ้นเคยในทุกวันนี้ เรื่องราวของเราเริ่มต้นในศตวรรษที่ สิบเก้า ยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เครื่องจักรไอน้ำกำลังปฏิวัติการขนส่ง วิทยาศาสตร์กำลังท้าทายความเชื่อเก่า และผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่พวกเขาเคยเชื่อมาตลอดชีวิต ในท่ามกลางความวุ่นวายแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการมองโลกของมนุษยชาติไปตลอดกาล เธอชื่อเฮเลนา เพโตรฟนา บลาวาสกี้ เฮเลนา บลาวาสกี้ หรือที่คนเรียกกันอย่างใกล้ชิดว่ามาดามบลาวาสกี้ เกิดในยูเครนเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ในครอบครัวขุนนางรัสเซีย แต่ชีวิตของเธอไม่เหมือนสตรีขุนนางทั่วไป ตั้งแต่เด็กแล้ว เธอได้รับการเล่าขานว่ามีพลังพิเศษ สามารถติดต่อกับวิญญาณ และมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่เหนือธรรมชาติ ในวัย สิบเจ็ด ปี เธอได้แต่งงานกับนายพลวิกเซียนบลาวาสกี้ แต่การแต่งงานนี้ไม่ได้ทำให้เธอยินดี ไม่นานเธอก็ทิ้งสามีแล้วออกเดินทางไปท่องโลก การเดินทางที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเธอ และในที่สุดชะตาชีวิตของมนุษยชาติ เธอใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปีเดินทางไปอินเดีย ทิเบต อียิปต์ และที่ต่างๆทั่วโลก เรียนรู้ปรัชญาโบราณ เวทมนต์ การปฏิบัติทางจิตวิญญาณ และความรู้ลึกลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในแต่ละวัฒนธรรม เมื่อเธอกลับมาสู่โลกตะวันตกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เธอไม่ได้กลับมาเป็นสตรีขุนนางรัสเซียคนเดิม เธอกลับมาในฐานะผู้ที่ถือกุญแจแห่งความรู้ลับ ที่จะเปิดประตูสู่ยุคใหม่ ในนิวยอร์ก เธอได้พบกับพันเอกเฮนรี่ สตีล อัลคอต ทหารผ่านศึกกลางเมืองอเมริกัน ที่กำลังสนใจเรื่องภูตผีและปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และวิลเลียม ควอนจัดจ์ทนายความหนุ่มที่มีความสนใจในปรัชญาโบราณ ทั้งสามคนนี้ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่งพั แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ก่อตั้งองค์กรที่จะเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์แรกของการเคลื่อนไหว New Age สมัยใหม่ นั่นคือ The Theosophical Society คำว่า Theosophy มาจากภาษากรีก Theos หมายถึงพระเจ้า และ Sophia หมายถึงปัญญา รวมกันหมายถึง ปัญญาของพระเจ้า หรือความรู้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งที่บลาวาสกี้และเพื่อนๆของเธอสอนนั้น ไม่ใช่ศาสนาใดศาสนาหนึ่ง พวกเขาพยายามรวบรวมความรู้จากทุกศาสนา ทุกปรัชญา ทุกวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน พวกเขาเชื่อว่าความจริงนั้นมีหนึ่งเดียว แต่ถูกแสดงออกในรูปแบบที่แตกต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรม จุดประสงค์ของ Theosophical Society มี สาม ข้อหลัก ซึ่งถ้าคุณฟังแล้วจะรู้สึกคุ้นๆ เพราะมันคือรากฐานของสิ่งที่เราเห็นในการเคลื่อนไหว New Age ทุกวันนี้ ข้อแรก คือการสร้างความสามัคคีกันของมนุษยชาติ โดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ ศาสนา เพศ หรือสีผิว ข้อที่ สอง คือการศึกษาศาสนา ปรัชญา และวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบ ข้อที่ สาม คือการสำรวจกฎธรรมชาติที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก และพลังที่แฝงอยู่ในมนุษย์ ฟังดูคุ้นๆไหมคะ นี่คือรากฐานของสิ่งที่เราเรียกว่า จิตวิญญาณแบบผสมผสาน หรือการค้นหาความจริงจากหลากหลายแหล่งที่เป็นหัวใจของ New Age ในปัจจุบัน แต่บลาวาสกี้ไม่ได้หยุดแค่การก่อตั้งองค์กร เธอเขียนหนังสือสองเล่มที่จะกลายเป็นคัมภีร์ของการเคลื่อนไหวทางจิตวิญญาณสมัยใหม่ หนังสือเล่มแรกชื่อ Isis Unveiled หรือ Isis ที่ถูกเปิดเผย เผยแพร่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เล่มนี้พยายามเผยให้เห็นความรู้โบราณที่ถูกซ่อนไว้ในศาสนาและปรัชญาต่างๆ และแสดงให้เห็นว่าทุกศาสนามีความเชื่อมโยงกัน หนังสือเล่มที่ สอง ชื่อ The Secret Doctrine หรือคำสอนลับ เผยแพร่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เป็นงานเขียนที่ซับซ้อนและลึกซึ้ง อธิบายเกี่ยวกับวิวัฒนาการของจักรวาล การเกิดขึ้นของมนุษยชาติ และเส้นทางของจิตวิญญาณมนุษย์ สิ่งที่น่าสนใจคือ บลาวาสกี้อ้างว่าความรู้เหล่านี้ไม่ได้มาจากการเรียนรู้ปกติ แต่มาจากการติดต่อกับ Masters หรือว่า Mahatmas กลุ่มผู้ที่บรรลุธรรมที่อาศัยอยู่ในทิเบตและหิมาลัย ผู้ที่ได้รับความรู้และปัญญาขั้นสูง และคอยนำทางมนุษยชาติให้เข้าสู่ยุคใหม่ การอ้างเรื่อง Masters เหล่านี้ทำให้เกิดแนวคิดเรื่อง Ascended Masters หรือผู้บรรลุธรรมที่เป็นแกนหลักของความเชื่อ New Age หลายแขนงในปัจจุบัน แต่ Blavatsky ไม่ได้เป็นคนเดียวที่สร้างรากฐานให้กับสิ่งที่จะกลายเป็น New Age หลังจากที่เธอเสียชีวิตในปี หนึ่งพันแปด แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด มีคนอื่น ๆ ที่สานต่อและพัฒนาแนวคิดของเธอ ลูกศิษย์ที่สำคัญของเธอคือแอนนี่ เบเซนต์ผู้หญิงชาวอังกฤษที่เคยเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิสตรี และชาลส์ เว็บสเตอร์ เลดบีเตอร์ นักบวชในศาสนาคริสต์นิกายแองกลิกัน ที่หันมาสู่ Theosophy แต่คนที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาต่อยอดแนวคิดของบลาวาสกี้คืออลิส เบลลี อลิส เบลลีเกิดในอังกฤษเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เธอเริ่มต้นเป็นคริสเตียนเคร่งศาสนา แต่ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป เมื่อได้พบกับงานของบลาวาสกี้ เธอเข้าร่วม Theosophical Society และในที่สุดก็ได้สร้างองค์กรของตัวเองขึ้น สิ่งที่ทำให้เบลลี่พิเศษคือ เธอเป็นคนแรกที่ใช้คำว่า New Age อย่างเป็นระบบ เธอเขียนหนังสือ ยี่สิบสี่ เล่ม ซึ่งส่วนใหญ่เธออ้างว่าได้รับการรับสารจาก master ผู้หนึ่งชื่อ Djwhal Khul หรือที่เรียกกันว่า The Tibetan หนังสือของเบลลี่ที่มีชื่อว่า Discipleship in the New Age เผยแพร่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นหนึ่งในการใช้คำว่า New Age อย่างเป็นทางการครั้งแรก ๆ เบลลี่พัฒนาแนวคิดเรื่อง Age of Aquarius หรือยุคกุมภ์ ที่เธอเชื่อว่ามนุษยชาติกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ซึ่งจะแทนที่ยุค Age of Pisces หรือยุคมีน ที่เป็นยุคของศาสนาองค์กรและการแบ่งแยก เธอยังเป็นผู้ก่อตั้ง Lucis Trust ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง องค์กรที่จะกลายเป็นสำนักพิมพ์สำคัญในการเผยแพร่แนวคิด New Age และยังคงดำเนินงานอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ขบวนการ New Age ไม่ได้มีเพียง Theosophical Society เท่านั้น ในช่วงเวลาเดียวกัน มีกลุ่มและบุคคลอื่น ๆ อีกมากมาย ที่สร้างรากฐานให้กับสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบัน ในอังกฤษมีการฟื้นฟูความสนใจในเวทมนต์และปรัชญาโบราณ โดยมีกลุ่มอย่าง Hermetic Order of the Golden Dawn ที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด โดยวิลเลียมวิน เวสคอต ซามูเอล ลิดเดล แม็กเกรเกอร์ มาเทอร์ส และวิลเลียม โรเบิร์ต วูดแมน Golden Dawn รวบรวมและสอนเวทมนต์ตะวันตก คาบาลา เป็นความรู้ลึกลับในศาสนายิว โหราศาสตร์ และการใช้เวทมนต์ สมาชิกของกลุ่มนี้ รวมถึงบุคคลชื่อดังอย่าง อเลสเตอร์ โครลีพ่อมดที่ใช้ไสยศาสตร์ ถูกขนานนามว่าชายที่ชั่วร้ายที่สุดในโลก และอาเธอร์ เอ็ดเวิร์ด เวด ผู้สร้างไพ่ทาโร่ไรเดอร์เวทที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในปัจจุบัน ในเยอรมนี มีรูดอล์ฟ สไตเนอร์ ผู้ก่อตั้ง Anthroposophy หรือมนุษยศาสตร์ ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอดจาก Theosophy สไตเนอร์เน้นการพัฒนาความสามารถทางจิตวิญญาณของมนุษย์ ผ่านการปฏิบัติและการศึกษา เขาสร้างโรงเรียนวอลดอร์ฟและเกษตรไบโอไดนามิก ซึ่งยังคงมีอิทธิพลอยู่ทุกวันนี้ ในอเมริกา มีการเกิดขึ้นของ Spiritualism หรือการสื่อสารกับวิญญาณ ซึ่งเริ่มต้นจากเหตุการณ์ที่บ้านของครอบครัวฟ็อกซ์ในนิวยอร์กในปี หนึ่งแปดสี่แปด เมื่อพี่น้องสาวสองคน อ้างว่าสามารถติดต่อกับวิญญาณ ผ่านการเคาะเป็นสัญญาณ การเคลื่อนไหว Spiritualism นี้ แพร่หลายไปทั่วอเมริกาและยุโรป ทำให้เกิดความสนใจในเรื่องชีวิตหลังการตาย การสื่อสารกับคนตาย และความเป็นไปได้ของการมีชีวิตอยู่ในมิติอื่น ในฝรั่งเศส มีอัลลันคาเดก ผู้รวบรวมและพัฒนาแนวคิดเรื่อง Spiritism ซึ่งเน้นการศึกษาวิญญาณ และการเวียนว่ายตายเกิดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ทั้งหมดนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงไปในดินแดนแห่งจิตใจมนุษย์ในศตวรรษที่ สิบเก้า และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ บุคคลเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในโลกของตัวเองที่แยกออกจากสังคม พวกเขาใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารที่ทันสมัยที่สุดในยุคของพวกเขา บลาวาสกี้ใช้หนังสือพิมพ์และการเดินทางทางรถไฟในการเผยแพร่แนวคิด ไบลี่ใช้วิทยุและหนังสือพิมพ์ ส่วนสไตเนอร์ใช้การบรรยายสาธารณะ และการสร้างเครือข่าย พวกเขาเป็นผู้บุกเบิกในการใช้สื่อสมัยใหม่เพื่อเผยแพร่แนวคิดโบราณ นี่คือสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบัน เมื่อแนวคิด New Age ใช้อินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดีย และเทคโนโลยีดิจิทัลในการเผยแพร่ สิ่งที่พวกเขาทำร่วมกันคือ การหาคำตอบสำหรับคำถามที่ศาสนาดั้งเดิม และวิทยาศาสตร์เริ่มต้นไม่สามารถตอบได้อย่างน่าพอใจ ในยุคที่วิทยาศาสตร์กำลังท้าทายความเชื่อศาสนาดั้งเดิม แต่ยังไม่สามารถอธิบายคำถามลึกซึ้งเกี่ยวกับความหมายของชีวิต จุดประสงค์ของการมีอยู่ และธรรมชาติของจิตสำนึก พวกเขาเสนอทางเลือกที่ สาม ที่ไม่ใช่ศาสนาแบบดั้งเดิม และไม่ใช่วิทยาศาสตร์แบบนักวัตถุนิยม แต่เป็นการผสมผสานระหว่างองค์ความรู้โบราณ กับการค้นหาสมัยใหม่ และสิ่งที่พิเศษของพวกเขาคือ พวกเขาไม่ได้สร้างศาสนาใหม่ที่มีกฎเกณฑ์เข้มงวด แต่สร้างแนวทาง เป็นเส้นเดินทางที่แต่ละคนสามารถเลือกเอาสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองได้ นี่คือหัวใจของ New Age ที่เราเห็นในปัจจุบัน การเน้นการเลือกสรรของแต่ละบุคคล การผสมผสานจากหลากหลายแหล่ง และการปฏิเสธการยึดติดกับระบบความเชื่อใดระบบหนึ่งโดยเฉพาะ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงไปในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลง ในตอนหน้า เราจะไปดูกันว่า เหตุการณ์ใดเป็นตัวเร่งให้เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ งอกเป็นต้นไผ่ และในที่สุดแพร่กระจายไปทั่วโลก ก่อนที่เราจะจบตอนนี้ ขอให้คิดถึงคำถามนี้ไว้นะคะ ในยุคที่เราอยู่ ยุคของอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีและการเชื่อมต่อทั่วโลก เรากำลังเผชิญกับความท้าทายที่คล้ายกับสิ่งที่คนในศตวรรษที่ สิบเก้า เผชิญหรือไม่ เรามีความรู้ทางวิทยาศาสตร์มากมาย แต่ยังคงมีคำถามเกี่ยวกับความหมายของชีวิต เรามีการเชื่อมต่อทั่วโลก แต่หลายคนรู้สึกโดดเดี่ยวกว่าเดิม ผู้บุกเบิกคนใหม่ของยุคนี้คือใคร และพวกเขากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรลงในใจของมนุษยชาติ ขอบคุณที่เดินทางกลับไปในอดีตกับเราทั้งวันนี้ ตอนหน้าเราจะไปดูกันว่า ช่วงเวลาใดเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้แนวคิดที่แฝงอยู่มานานกลายเป็นกระแส New Age ที่โลกรู้จัก จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้คุณเปิดใจรับฟังเสียงจากภายในตัวเอง และสำรวจความเชื่อมโยงระหว่างอดีต ปัจจุบัน และอนาคตที่อาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราเคยคิด นี่คือ AwakenCircle สวัสดีค่ะ